มีร้อยตัว
ท่านผู้ชมครับผมยังอยู่ที่จังหวัดชัยนาทมาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนา
เราแค่กี่ซีซีลองดูได้ เนี่ยกี่ลิตรกี่ตัน
การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเขตเก้าชัยนาทนะครับเมื่อวานนี้เราได้เห็นกระบวนการในการที่จะเป็นการเพาะพันธุ์
หนึ่งตันแค่ ลิตรหนึ่งลิตรก็พันซีซีเทียบไป สิบซีซีมีกี่ตัวกี่หมื่นตัว
ปลายี่สกนะครับแล้ววันนี้ฮะรู้สึกว่าไข่นั้นได้ออกมาแล้ว
แล้วเทียบกลับไปว่าหมื่นซีซีต่อซีซีเนี่ย
อันนี้อันนี้จากแม่พันธุ์จากแม่พันธุ์ของเรา
หลายแสนฟองเลยตอนนี้ฮะทางท่านวิทยากรกำลัง
แม่พันธุ์ที่เราฉีดเมื่อวานแปดตัว
แค่แปดตัวใช่ไหม
รวบรวมความรู้และแบ่ง
ตัวละ
แปดตัว
ปันกับเรานะครับตอนนี้ฮะน่าสนใจมากเลยนะครับ
สองถังนะได้สองถัง เพราะว่าเราแยกมาสองถังถ้าถังพ่อแม่อยู่นู่น
พันลิตรอ่ะพันลิตร
แยกมาสองหมื่น
ซีซีพันลิตรนี่พันลิตรอ่ะ
ถังนี้ ทำไมถังนี้ถึงบางกว่าเป็นเพราะระบบน้ำเนี่ยมันมาแค่สองถัง
อันนี้หมื่นซีซีใช่ไหม
เป็นธรรมชาติของมันมันจะอัดมาที่ถังสุดท้าย
พันลิตรพันพันลิตร
เราเราแก้ไขยังไงหนึ่งเบาวาล์วเรามีวาล์วสองถ้าไม่เบาวาล์วปุ๊บ พอเรามาเจออย่างนี้เราต้องใช้ถัง แต่ใช้เจ้าหวิงนะครับใช้ถังตักไข่มาในขณะที่ยังไม่ฟักก็ได้ จะได้กระจายไปมา อันนี้ถือว่าก็
ท่านผู้ชมครับการเรียนรู้เรื่องของศาสตร์พระราชาตลอดจนเรื่องการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ก็ใช้ได้นะ สำหรับพ่อแม่ ที่มีเล็กแม่เมื่อวานนี้ถือว่าเล็ก
มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่คือเรื่องของการที่เราจะต้องเอ่อระเบิดจากข้างในสู่ภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำความเข้าใจเกิดการเรียนรู้และเกิดการพัฒนา
แต่ พ่อก็ตัวเล็ก พอฟักเป็นตัวเราก็เราตอนช่วงนี้เราเตรียมบ่อไปแล้วเรียบร้อยเลย
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ประชาชนคนไทยโดยเฉพาะเกษตรกรของไทยเรา ในหลาย ๆ จังหวัดนั้นสามารถที่จะเลี้ยงดูตนเองได้แล้วแบ่งปันให้กับชุมชนสังคมตลอดจนสามารถนำไปจำหน่ายได้วันนี้ฮะเรามา
เราต้องดูอัตราการฟักอีกที พออัตราฟักทีเราจะมานับมานับเป็นตัวแล้วทีนี้เราวิ่งเริ่มนี้เรานับ
เรียนมาศึกษาในเชิงทฤษฎีและภาคการปฏิบัติ
ว่าได้กี่ตัวที่มันฟักแล้ว
ที่แห่งนี้นะครับมีความรู้มากมายครับแล้วช่วงบ่ายฮะเราจะไปดูนะครับว่ามีทั้งเรื่องของกบ
อัตราการให้ไข่ครับฟักตอน
แล้วการ
มอง
แต่ละชนิดนี่ก็ให้
เพาะเลี้ยง พันธุ์ปลาต่างๆซึ่งเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืดที่นิยมอยู่ณขณะนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
มา เท่ากัน
ฟัก